ครับก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาในวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทันตแพทยสภาอย่างมากเลยนะครับที่ช่วยจัดให้มีการปฐมนิเทศใช่ไหมฮะผมมีข้อมูลให้ให้อาจารย์ทราบเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะฮะตอนนี้เราเริ่มทำเรื่อง วัน ไอ ดี เนาะเราจะมีเจ็ดวิชาชีพนะครับหนึ่งในนั้นคือทันตกรรม ตอนนี้เรามีคลินิกทันตกรรมเอกชนที่เข้ามาเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในแปดร้อยเจ็ดสิบแห่งนะครับในแปดร้อยเจ็ดสิบแห่งเนี่ยอยู่ในกทมหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแห่งอันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วล่ะเพราะมีคลินิกสมัครเข้ามาเพิ่มทุกวัน นะครับแต่ว่าในแปดร้อยเจ็ดสิบแห่งเนี่ยมีอยู่สี่ร้อยเก้าสิบหกแห่ง ที่เริ่มให้บริการและเบิกกับสปสชไปแล้วนะครับก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เบิกเข้ามาแล้วนะฮะที่เหลือเนี่ยอาจจะสมัครเข้าไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้เริ่มให้บริการนะครับมีประชาชนมารับบริการตอนนี้ เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับ คิดเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าครั้งเฉลี่ยตอนนี้เราให้สิทธิประโยชน์เนี่ยให้กับประชาชนสามครั้งต่อคนต่อปีนะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก ครั้งต่อคน นะครับ คราวนี้เอ่อเรามีเรามีการทำงานวิจัยควบคู่กันไปด้วยนะครับแล้วก็ในงานวิจัยนี่ประชาชน happy มากเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาเข้าถึงบริการทันตกรรมไม่ง่ายนะนะครับตอนนี้เขาก็สามารถที่จะไปรับบริการได้ง่ายขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะครับปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของการจ่ายเงิน นะครับจ่ายเงินเนี่ยเนื่องจากระบบตอนช่วงแรก เป็นระบบที่ยังไม่ได้เชื่อมกันระหว่าง Dent Cloud กับ เค ที บี ตอนนี้เชื่อมกันเรียบร้อยแล้วปัญหาจะน้อยลง แต่ไม่ได้หมายความว่าปัญหาจะไม่มีนะครับผมเชื่อว่าปัญหายังคงมีอยู่ แต่เราจะพยายามแก้นะครับเดิมเนี่ยปัญหาที่มีเพราะว่า ช่วงแรกนะครับอาจารย์ตรงอาจารย์เฮาคงเล่าไปแล้วว่าเรามีการอบรมกันอย่างเงี้ยค่อนข้างเข้มข้นนะครับงั้นคุณหมอที่เข้ามาช่วงแรกๆเนี่ยปัญหาในเรื่องของทาง ทางการสื่อสารกันเนี่ยจะไม่ค่อยมากนะฮะแต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้อบรม ให้เป็นวิดีทัศน์ไปดูนะครับคราวนี้พอไปดูคลิปดูอะไรอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับการการประชุมครั้งนี้ก็จะทำให้เราได้เข้าใจในระบบมากขึ้นมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่พอทำแล้วส่งข้อมูลแล้วได้รับ ค่าใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยจะจะเห็นได้ว่าเรื่องมันจะรูทีนนะมันจะไม่ไม่ได้ซ้ำนะฮะเพียงแต่ว่าผมมีประเด็นที่ผมห่วงใยนะครับแล้วก็ฝากเรียน ทางคลินิกไว้นะครับเมื่อกี้ผมดูในแชทตอนระหว่างรอเนี่ยมีแชทแชทหนึ่งถามว่า ถามว่า ขอสอบถามเรื่องของทางคลินิกจะมีโอกาสโดนสปสชปรับค่าเสียหายไหม ในการโดนปรับจะเป็นกรณีไหนบ้างนะครับผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าสปสชไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับเพียงแต่ว่าการจ่ายเงินให้กับคลินิกเนี่ยนะครับเราจ่ายภายใต้หลักเกณฑ์เงื่อนไขประกาศที่สปสชกำหนด นะครับภายใต้มติบอร์ด คราวนี้เวลาเราจ่ายเงินกันไปแล้วเนี่ยจ่ายให้ใครก็ตามแต่ ตามระบบของเราเนี่ยถ้าเป็นเอกชนก็จะมีผู้ตรวจสอบบัญชี นะครับเพื่อจะตรวจสอบบัญชีว่าบัญชีมันตรงไหมนะครับเวลาจะไปคุยกับในผู้ถือหุ้นอะไรเนี่ยจะได้คุยกันง่ายขึ้นนะครับสปสชก็จะมีผู้ตรวจสอบบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชีของสปสชเนี่ยชื่อสตง นะครับดังนั้นการจ่ายเงินของสปสชเนี่ยเราจะต้องอธิบายให้สปสชให้สตงฟังว่าเราจ่ายเงินให้ใคร เราจ่ายเงินให้กับคลินิกนี้เพราะคลินิกนี้เขาให้บริการใครบ้าง ดังนั้นประชาชนที่มารับบริการที่คลินิกเนี่ย จึงต้องใช้บัตรประชาชนเพื่อมายืนยันว่าเขาคือคนคนนั้นจริงๆนะครับเราเรียกกันว่าการ authen ที่เมื่อกี้มีอาจารย์บางท่านถามว่าเออการ authen มันคืออะไรมันก็คือวิธีนี้แหละครับ นะครับเราจะมีหลายวิธีในการ authen ทาง เค ที บี คงเล่าให้ฟังแล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำ authen ก็เพราะเหตุนี้แหละ พอเราจ่ายเงินให้กับทาง คลินิกไปแล้วนะครับแต่ละปีเนี่ยนะครับสตงเขาจะมาสอบบัญชีเราครับเขาจะไปดูว่าจ่ายให้กับคลินิกกไปแสนหนึ่งสองแสนหรือล้านหนึ่งเนี่ยนะครับมัน ตรงไปตรงมาหรือเปล่าจะมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าจ่ายถูกหรือเปล่าไอ้อย่างเงี้ยคือวิธีการที่เราเรียกว่าการ audit นะครับซึ่งการ audit ก็จะเป็นเป็น process ปกติดังนั้น การบันทึกข้อมูลหรือว่าการเขียนเวชระเบียนของอาจารย์ที่ทำอยู่ที่คลินิกเนี่ยเราก็เขียนเวชระเบียนตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทาง audit เขาสุ่มตรวจสอบมาเนี่ยสมมติเขาขอเวชระเบียนของคนไข้ในกรในขอในคอเนี่ยอาจารย์จะกรุณาหยิบเวชระเบียนมาตามที่ audit เขาเขาขอก็จบเรื่องอย่างนี้ก็จบนะฮะเพราะบางทีก็อาจจะมีการสุ่มแต่การสุ่มเนี่ยไม่ใช่เป็นการเลือกปฏิบัตินะครับเป็นการสุ่มตามที่กฎหมายกำหนด นะครับและเราจำเป็นที่จะต้องทำนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำอะไรตรงไปตรงมาเนี่ยไม่ได้มีประเด็น เมื่อวานเนี่ยนะครับมี มี โรงพยาบาล ที่อุบล นะฮะส่งข้อมูลมาให้ผม นะครับบอกว่ามีคลินิกทันตกรรมในกรุงเทพไปให้บริการนักเรียนที่อุบล นะครับแล้วก็โจทย์ของเขาก็คือว่าเอ๊ะที่ขอแจ้งสสจนี่ชื่อคุณหมอนี่ไม่ตรงกัน นะครับผมก็เอามาดูผมก็เอ๊ะปกติแล้วคลินิกเอกชนคือคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการบัตรประชาชนจะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเปิดคลินิกแล้วคนไข้เดินมารับบริการที่คลินิก นะฮะเราให้คนไข้เดินมาหาที่คลินิกกับอีกบริการหนึ่งจะเป็นรถทันตกรรมเคลื่อนที่ออกมาให้บริการซึ่งปีนี้เนี่ยเราจำกัดอยู่ที่เรือนจำกับสถานพินิจ วันนี้ตอนนี้ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ที่เชียงใหม่ นะครับ มีรถทันตกรรมเคลื่อนที่ไปให้บริการในสถานพินิจที่เชียงใหม่ นะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าไปดูการให้บริการนะครับเรามีรถทันตกรรมเคลื่อนที่ไปให้บริการในพื้นที่ที่กลุ่มเป้าหมายเราไม่สามารถจะออกมาได้อย่างผู้ต้องขังกับคนที่อยู่ในสถานพินิจเนี่ยเด็กที่ต้องขังเนี่ยนะครับเขาออกมาไม่ได้เราจึงต้องเอาบริการนี้ไป แต่สำหรับคลินิกที่เปิดเป็นคลินิกเราไม่ได้ให้ออกไปทำนอกสถานที่นะครับต้องทำอยู่ในคลินิกนะครับงั้นวันนี้การมาคุยกันวันนี้ก็จะทำให้ทางคลินิกอาจารย์เองกับทางสปช.ได้เข้าใจนะครับมองเรื่องเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางทันตแพทยสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้ได้กรุณามาขอบคุณทาง เค ที บี ขอบคุณทาง ทางทุกๆปาร์ตี้นะครับที่ช่วยจัดให้มีการประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้อาจารย์อาจจะฟังแล้วเข้าใจไม่หมดหรอกครับเรามีอัดวิดีโอไว้นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้อาจารย์เปิดดูย้อนหลังได้ถ้าไม่เข้าใจเรามีกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ ถ้ามีคำถามคำตอบอะไรเนี่ยเราจะไปใส่ไว้ในนั้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับและขอให้ได้ดำเนินโครงการอย่างมีความสุขครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์อรรถพรนะครับ รู้สึกว่าอาจารย์จะอยู่ในห้องทานอาหารนะครับ กำลังทานข้าวอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
จะสอบถามมีมีคำถามในแชทมาครับ เอ่ออาจารย์อรรถพรครับ ถามว่าจะประกาศใช้ทั่วประเทศเมื่อไหร่ครับ
ภายในสิ้นปีงบประมาณนี้คงจะเป็นทั่วประเทศครับ
สิ้นปีงบประมาณก็คือกันยานี้น่าจะทั่วประเทศ
อีกไม่กี่เดือนนะครับ
เอ่อหนึ่งตุลาอีกไม่กี่เดือนนี้แหละครับ
โอเคครับ เพราะหลายๆจังหวัดเขาถามมาว่าเอ๊ะไปถึงคิวเขาหรือยัง นะครับขอบพระคุณครับ
มีมีหลายคลินิกถามเข้ามานะครับ ว่าเมื่อไหร่จังหวัดเราจะจะได้เริ่มอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า จะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่อยากให้ใจร้อนนะครับ สมัครเสร็จรอประกาศให้ชัดเจนของสปสชว่า ทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าหลายหลายคลินิกสมัครแล้วแล้วทำเลยเนี่ยบางทีช่วงนั้นอาจจะเบิกไม่ได้นะครับ จะมีคำถามเยื่อค้างอยู่นะครับ ของคุณกนิษฐานะครับว่า เรื่องเบอร์โทรที่ที่ ของส่วนตัวที่ขึ้นไปในเว็บของสปสชจะแก้ยังไงเชิญคุณกนิษฐาเลยครับ
ค่ะ ขออนุญาตตอบนะคะ ในเรื่องของอ่า ข้อมูลนะคะที่ขึ้นหน้าเว็บในกรณีของทันตกรรมคลินิกชุมชนอบอุ่นนะคะ ถ้าหากท่านเป็นหน่วยบริการในระบบสปสชแล้วนะคะ สามารถเข้าไปในระบบ โอ เอส เอส นะคะ แล้วก็เข้าไปในเมนู ซี พี พี นะคะ แล้วก็เมื่อเข้าไปในเมนู ซี พี พี แล้วนะคะ สามารถแก้ไขข้อมูลทั่วไปของหน่วยนะคะ เป็นชื่อคลินิกได้นะคะ เดี๋ยวขอแชร์ให้ดูนิดนึงจะได้เห็นภาพนะคะ ในหน้า ซี พี พี นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ท่านสามารถกดคลิกแก้ไขข้อมูลได้นะคะ ในส่วนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ก็แก้ไขในส่วนนี้แล้วก็บันทึกข้อมูลได้เลยค่ะค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณคุณกนิษฐานะครับ ก็คือมีหลายคำถามนะครับ ที่บางทีจริงๆอะแก้ไม่ยาก แต่ว่าเนื่องจากระบบเราใหญ่มากนะครับ ก็เราก็ต้องไปถามผู้รู้ แล้วก็พยายามมาตอบคำถามกันนะครับ อย่างอย่างวันนี้นะครับคำถามผมเหลือบเข้าไปดูเนี่ยเก้าสิบเก้าบวก คือคำถามเยอะมากนะครับ แล้วก็เราก็พยายามตอบให้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าคิดว่าตอบยังไงน่าจะไม่หมด เราก็ทยอยตอบนะครับ คิดว่าน่าจะถึงช่วงเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็สามารถ เข้าไปทำ post test ใน ที ดี ซี Connect ได้นะครับ ถ้าทำผ่านก็จะได้ใบเซอร์นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องรีบทำนะครับ ดูอีกซ้ำอีกรอบก็ได้นะครับ จนกว่าจะเข้าใจแล้วก็เข้าไปทำอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็สงสัยตรงไหนเราก็คุยกันในไลน์ต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ก็ติดต่อกันผ่านทางช่องทางต่างๆที่ คุณหมอตรงแจ้งไว้นะครับ ก็ ก็จะขออนุญาตปิดปิดการอบรมวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ